Hello เจอกับบิวอีกแล้วใน SichatStory ค่ะ วันนี้บิวจะพามาดูกระเป๋า 2 ใบจากแบรนด์ Dior นะคะ เป็นกระเป๋าตัวแม่เลย นั่นก็คือ DIOR Saddle Size Mini นะคะ แล้วก็ Lady Dior Size Medium Size 10 ค่ะ สวยทั้งคู่เลยนะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงทั้ง2ใบนี้เลย แล้วก็ข้อดีข้อเสียถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าจะซื้อกระเป๋า Dior สักใบหนึ่งเนี่ย จะไปที่ใบไหนดี ก่อนจะไปดูรีวิวนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของ SichatStory ก่อนนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็น DIOR Saddle Size Mini Line of Brick ค่ะ เดี๋ยวพามาดู detail ของกระเป๋าตัวนี้ก่อนนะคะ คือน้องจะเป็นทรงอานม้าที่แบบ unique มากๆ ถ้าเกิดว่ามองจากไกลๆก็คือรู้เลย ไม่มีแบรนด์ไหนที่จะทำทรงอานม้าแบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะจริงๆเขาก็เคยฮิตมาเมื่อกาลนานเทินมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็จะแบบแฟชั่นนะเนาะ มันก็จะวนกลับมาใหม่นะคะ แต่เขาก็ได้ทำรุ่นใหม่ออกมาเป็น magnet นะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตีนตุ๊กแกค่ะ ถ้าใช้ไปนานๆมันก็อาจจะไม่ค่อยติดนะคะ แต่ว่าเขาก็พัฒนามาเป็น magnet แบบนี้ แล้วก็มันจะมีความหนาแบบมากขึ้นกว่ารุ่นที่เป็นวินเทจนะคะ ก็มี detail ที่แบบสวยงามมากๆ ก็คือตรงด้านข้างของหูกระเป๋าจะมีสัญลักษณ์เป็น C กับ D นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็มีสายสั้นมาให้นะคะ จะสามารถคล้องแขนแล้วก็ขึ้นไหล่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาสะพายให้ดูตอนหลังนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ เขาก็จะมีช่องที่แบบสามารถใส่ของอย่างรวดเร็วได้ด้วยนะ ของที่เราหยิบบ่อยๆ อย่างเช่นมือถือนะคะ แล้วก็เปิดมาด้านในค่ะ แล้วก็จะเป็นผ้าสีออกครีมครีมนะคะ พร้อมทั้งมี brand stamp อยู่ตรงนี้ด้วย brand stamp จะเขียนว่า Christian Dior Paris Made in Italy นะคะ ส่วนพวก date code มันจะมีหนังค่ะ ออกมาอีกหนึ่งแผ่นด้านข้างนี้จะเขียนเป็นตัวเลข date code ของกระเป๋าแต่ละใบนะคะ ค่ะฉีกมาสองข้างเนาะ มีที่ห้อยเขียนเป็นตัว D ด้วย คนที่จะตัดสินใจซื้อใบนี้อ่ะบิวว่านะ อย่างแรกเลยที่เขาสนใจก็คือมันใส่อะไรได้บ้าง เพราะว่าน้องเขาอะเล็กมากเลย เดี๋ยวจะลองใส่ มือถือให้ดูนะคะ iPhone 14 Pro Max ฟึบ ปิดไม่ได้นะคะ อย่าหาทำนะคะ เดี๋ยวกระเป๋าเสียทรงค่ะ iPhone 10 นะคะ iPhone 10 เฮ้ย เอ้ย ก็ไม่ได้นะ ต่อไปจะใส่พวกเครื่องสำอางนะคะ อันนี้จะเป็นแป้ง แปรงปัดแป้ง ยาหยอดตา ลิปสติก อันนี้จะเป็นไซส์มินินะคะ กุญแจรถกุญแจบ้าน ชึบ อู้ นี่คือค่อนข้างเต็มแล้วนะคะ ปิดค่ะ อุ๊ย ปิดได้ไหมเนี่ย อ๋อ ปิดได้ นี่นะ อุ๊ย เอาจริงๆก็ใส่ไปเยอะอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าอันนี้บิวไม่ได้ใส่กระเป๋าตังค์นะ บิวว่าจะแบบเสียบพวกบัตรอะไรต่างๆไว้ทางด้านหลัง ก็ถือว่าใส่ของที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่ว่าต้องมีการจัดเรียงนิดนึง แล้วก็ด้วยความที่เขาอะไม่ใช่ทรงเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ มันจะทำให้สามารถใส่ของได้น้อยลงอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันหายไป เดี๋ยวมาลองเสียบ iPhone ด้านหลังดูว่ามันจะใส่ได้ไหม เอาเป็น iPhone 10 นะคะ อุ๊ย มันแบบ มันใส่ได้ แต่ว่ามันก็นะ เสียวหล่นมากแม่ ถือเอาแล้วกัน และสิ่งที่ทำให้ DIOR Saddle ใบนี้เก๋ขึ้นก็คือ นี่ มันคือสายกระเป๋านะคะ ซึ่งซื้อแยกมากับตัวกระเป๋า แต่สามารถเข้ากันได้เป็นอย่างดี Dior เขาทำลายออกมาให้สามารถเข้ากับลาย Oblique ของกระเป๋าของเขานะคะ ลายเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะมีความคลาสสิก แล้วก็สามารถเข้ากับหลายๆใบได้เลย จริงๆอ่ะ เราสามารถที่จะเอามาใช้กับตัว Lady Dior ได้ด้วย เดี๋ยวบิวจะมาสะพายให้ดูทุกแบบเลย สำหรับเจ้าสายอันนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะให้กระเป๋าเราอ่ะดูเก๋ขึ้นแล้วก็ดูเท่ขึ้นน่ะ บิวแนะนำเลยว่าให้ไปซื้อสายแบบเนี้ยมานะคะ มันจะค่อนข้างมีความหนา มีพวกหมุดๆค่ะทำให้เราอ่ะดูเท่ขึ้นดูชิคขึ้น
Okay.
นี่พอ Lady Dior ใส่สายนี้เข้าไปปุ๊บก็ดูมีความเท่ขึ้นมาเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของการใส่ของอ่ะมันใส่ได้เยอะมากจริงๆ มันใส่กล้องก็ได้มันใส่เป็นถุงกระเป๋าเมคอัพใบใหญ่ได้เลย ตอนแรกอ่ะบิวก็คิดว่า Lady Dior มันจะดูใช้ยากนิดนึง แต่พอมาใช้งานจริงๆอ่ะมันใช้ไม่ยากเลยนะคะ หยิบใช้บ่อยมาก เพราะว่ามันเข้ากับหลายๆลุคที่บิวแต่งมากๆเลย ตรงที่เปิดนะคะของบิวมันจะเป็นรุ่นเก่าที่ใช้เป็นซิปนะคะ มันก็อาจจะต้องแหวกนิดนึง แล้วเวลาใช้งานระหว่างวันนะคะเราไม่ต้องรูดซิปปิดก็ได้อะจริงๆ เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็จะปิดไปเองอยู่แล้วนะคะ มันก็แอบปลอดภัยอยู่นะสำหรับเรามันก็ล้วงยากนิดนึงใช่ไหมคะสำหรับโจรมันก็ยากเหมือนกัน คือถ้าจะเข้ามาล้วงอะเราก็คงจะรู้ตัวก่อนอะสำหรับ detail ของตัว Lady Dior นะคะ ตรงที่บิวชอบที่สุดก็คือตุ้งติ้งตรงนี้ น้องจะมีความ feminine มีความหวาน แล้วก็มีความหรูด้วยก็จะเป็นตัว DIOR นะคะ แล้วก็ด้านล่างจะมีหนังเอาไว้รองเพื่อกันไม่ให้มันเป็นรอยจากการที่ไอตัวตุ้งติ้งนี้มันไปขูดด้วยนะคะ นี่ก็จะมีเขียน CD CD นะคะ ทั้ง 4 ด้านเลย แล้วก็มีสายยาวแบบนี้มาให้ด้วย จะบอกเลยว่าตัวนี้ทำรีวิวอย่างละเอียดไว้แล้ว ถ้าเกิดอยากเข้าไปดูนะวิธีดูแท้ปลอมก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่การ์ดไว้ให้
Okay.
สรุปเลยก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีความแต่งตัวลุยๆ ชิคๆ เท่ๆ นะคะ บิวแนะนำให้มาทางจุดนี้เลย ทาง DIOR Saddle นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะใส่ของไม่ได้นะ จริงๆ แล้วมันสามารถใส่ของที่เป็น essential สำหรับผู้หญิงในการออกไปข้างนอกวันหนึ่งได้โอเคเลยนะ แต่สำหรับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้ชอบที่จะสะพาย cross body นะ แล้วก็ค่อนข้างอยากจะพกของเยอะอะก็อาจจะขยับขึ้นมาเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นสายหวานๆหน่อย บิวว่ายังไงซะก็ต้อง Lady Dior เพราะว่า Lady Dior อะถือไป ไม่ว่าจะสะพายให้มันเท่ยังไง มันก็จะมีความแบบแอบเป็นลูกคุณแอบมีความหวานนิดนึงนะคะ ส่วนไซส์ก็ไปเลือกไซส์ที่พอดีกับตัวเราได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวกระเป๋าทั้ง2ใบนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบใบไหนก็หวังว่าจะมีไอเดียกันแล้วว่าอยากจะตำใบไหนมาไว้ในกลุ่มนะคะ วันนี้บิวก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของ SichatStory ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย